Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็อยู่กันในรายการ TheArmyMan เช่นเคย อยู่กันในช่วงของ Old School กับการ 1070 Ti อีกแล้วนะ <laughs> ก็ พี่เขาส่งมาล้างหลายใบนะ แล้วก็จะส่วนมากอาจจะมี 1070 Ti แล้วก็ RX 580 ซะมากกว่านะครับ ก็เลย ได้จับตัวนี้ เพราะว่าเป็นตัวที่ผมสนใจมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้จับสักทีนะ ก็คือเจ้า ASUS Cerberus นะครับหน้าตามันจะเป็นพลาสติก กรอบเนี่ยจะเป็นพลาสติกมีการฉลุลาย ให้มันดูดุดันน่าเกรงขามนะ แล้วก็ Cerberus เนี่ยจะเป็นชื่อตัวละครที่เป็นหมาเฝ้าประตูนรกไม่รู้ว่าของเทพนิยายอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นหมาเฝ้าประตูนรกนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้จะเป็นการ์ดที่ไม่มี RGB เลย ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยครับก็มีแค่ heatsink แล้วก็พัดลมดีๆจาก ASUS 2 ตัวนะ ซึ่งพัดลมเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบเดียวกันกับเจ้าStrix เลยนะ แต่ลดจำนวนจาก 3 เหลือ 2 เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็หน้าตาของ Strix เนี่ยพัดลม <laughs> ไม่ใช่พัดลม Strix คือหน้าตาพัดลม ASUS ที่ใช้อยู่ใน Strix แล้วก็ Cerberus เนี่ย มันจะเป็นแบบเหมือนเครื่องบินเจ็ตนะ ซึ่งหน้าตาแบบนี้รู้สึกจะเห็นในดูโอด้วยนะ แต่ว่าดูโอมันจะเป็นพัดลมขนาด 90มิลลิเมตรนะ แต่ว่าตัวนี้ 100มิลลิเมตรนะ ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็หน้าตาประมาณนี้มีโลโก้ ASUS แล้วก็โลโก้ของ Cerberus นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงาม แล้วก็มีการฉลุลาย ตัดแหว่งไว้ตรงนี้นะ เพื่อ ให้ลมมัน flow ได้ดีขึ้นนะ flow ทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะ แล้วก็มีตรงนี้อีกนิดหน่อยนะ แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เพราะว่า heatsink เขาวางขวางอยู่นะ <laughs> ขวางว่าสันขวาง แล้วก็มี heat pipe อยู่1 2 3 4 เส้นด้านหลังนะ แล้วก็มีด้านหน้าอีก เนี่ย ถ้าเราจ่องเข้าไปนะ จะเห็นอีก2เส้นที่วกอยู่ตรงด้านในนะ ซึ่งรวมกันทั้งหมดแล้วมีอยู่6เส้นด้วยกัน ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่มี heatsink ที่ใหญ่ การระบายความร้อนที่ดีนะ ด้วยพัดลมที่แบบโคตรมโหฬารอลังการนะแล้วก็เนี่ยเห็นไหม มัน ความหนาคือ 2.5 สล็อต 2.5 สล็อตคือหนามากเนี่ยอีกเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากสัมผัสนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่หนาหนามากในส่วนมากอ่ะใน 1000 ซีรีส์มันจะแบบว่าทำมาอยู่แค่ 2 สล็อตเท่านั้นนะ มันจะมีไม่กี่ตัวที่จะทำออกมา 3 สล็อตนะ จะมีZotac Xtreme Gaming แล้วก็จะมีMSI ก็ไม่ได้2ไม่ได้3ไม่ได้3สล็อตนะ MSI Gaming ก็ยังเป็น2สล็อตอยู่นะ ก็จะมี ASUS Cerberus อ่ะแล้วก็ ASUS รู้สึก Strix ถ้าเป็น gen แรกๆก็2สล็อตเหมือนกันนะ ถ้าเป็น 1070 Ti นะ ช่วงที่ออกมาแรกๆนะ ช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะปรับเป็น 2.5 สล็อตแล้วนะ ก็อ่ะต่อไฟ 8 pin 1หัวเท่านั้นเองนะ แล้วก็แต่ว่าไอตัว Cerberus เนี่ยเท่าที่แกะ heatsink มา มันไม่มีตัวที่เขาเรียกอะไรนะระบายความร้อนให้กับเม็ดแรมนะครับคือเม็ดแรมเขาจะปล่อยโล่งๆเลย ไม่มี thermal pad แปะไม่มีแผ่น plate ในการระบายความร้อนให้นะครับก็อาจจะเป็นการลดต้นทุนแต่ถามจริงๆหลายคนก็อาจจะงงว่าพี่ถ้าไม่มีระบายความร้อนให้กับเม็ดแรมเนี่ยมันจะมีผลเสียอะไรไหมนะถ้าเอาไปขูดก็เสีย <laughs> เสียแน่นอนนะเสียแน่นอนเพราะว่าเม็ดแรมมันจะร้อนกว่าปกตินะแต่ว่าถ้าเล่นเกมทั่วไปแค่พัดลมหนึ่งตัวเนี่ยมันก็เป่าระบายความร้อนได้แล้วนะถ้าสังเกตเดี๋ยวว่าแต่เม็ดแรมเลยการ์ดหลายๆตัวนะพวกโมดูลจ่ายไฟเนี่ยมันก็จะปล่อยโล่งอย่างเงี้ยไม่ได้ระบายความร้อนให้ไม่ได้ระบายความร้อนให้กับ heatsink แต่อย่างใดนะก็คือเขาก็จะปล่อยโล่งให้พัดลมมันพัดนี่แหละนะเพราะพัดลมมันก็ASUS มันทำพัดลมมาดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็อ่ะเรามาดู backplate กันนะ backplate ก็จะเป็นตามจริงเป็นสีดำนะสีดำแล้วกล้องกูก็ไม่โฟกัสอีก ตามจริงมันจะเป็นสีดำนะก็เล่นลวดลายตัดสีแดงเป็นโลโก้เหมือนหมาเฝ้านรกอะไรเหมือน dark dark ซะหน่อยนะแต่ว่าตอนนี้ backplate มันเปลี่ยนสีแล้วจากสีดำมันก็จะออกเป็นแบบเทาๆสักนิดนึงนะเพราะว่ามันเจอความร้อนบ่อยๆสะสมบ่อยๆ plate มันก็จะเปลี่ยนสีนะ ASUS ก็ ASUS Strix ก็เป็นนะ ไม่ใช่ว่าวัสดุไม่ดีนะคือมันดีอยู่แต่มันเจอความร้อนนานๆมันก็จะเปลี่ยนสีนะแล้วก็มีคำว่า Cerberus อยู่ตรงนี้นะผมมองว่ามันเป็นดีไซน์การ์ดที่แบบ ลงตัวมากนะแล้วก็มี bridge FLI อยู่2ช่องอยู่ตรงนี้นะ พอร์ตการเชื่อมต่อ DVI 1 พอร์ตHDMI 2 พอร์ตแล้วก็ Display Port 2 พอร์ตนะก็ถือว่าให้ HDMI มาเยอะอยู่พอสมควรนะ พอการเชื่อมต่อดีแล้วก็การระบายความร้อนคิดว่าน่าจะดี <laughs> เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ test อะไรมากมายนะส่วนมากก็เสียบเปิดดู YouTube ไปอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามันจะร้อนจะเย็นสักขนาดไหนกับเจ้า Cerberus นะไป
โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคภายในของเจ้า GTX 1070 Ti จากทาง ASUS Cerberus เลยนะ ว่ามีสเปคอะไรกันบ้างอะ Name Nvidia GeForce GTX 1070 Ti GPU Name GP 104 เทคโนโลยีการผลิต 16 นาโนเมตรนะ ผลิตเมื่อปี 2017 ผ่านกันมาแล้ว 6 ปีกับการ์ดใบนี้ก็ถือว่าเก่าแก่เก่าแก่อยู่นะครับ Sidewinder ASUS แล้วก็CUDA Core ที่ 2,432 หน่วยนะฮะ PCIe วิ่งที่ X13 เอ้ย X6 3.0 นะ แต่ว่าตอนนี้วิ่ง 1.0 เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากอัดหน้าจอเฉยๆนะครับ DirectX Support DirectX 12 bus width อยู่ที่ 256 บิต แล้วก็ Memory เป็น Memory GDDR5 จากทาง Micron นะครับ Memory Size 8 GB Driver เป็นเวอร์ชัน3 537.34 นะ เป็นล่าสุดที่ผมดาวน์โหลดมาจากหน้าเว็บ Nvidia GPU clock อยู่ที่ 1,607 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ Memory Clock อยู่ที่ 2,002 เมกะเฮิรตซ์ boost ไปที่ 1,683 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ7 47 องศาก็ถือว่าไม่ได้ร้อนอะไร แล้วก็ยังมี0เดซิเบลด้วยนะครับ ตอนนี้พัดลมไม่ได้ทำงาน เดี๋ยวเราไปดู 3D Mark กันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ไป เอาฮะก็ได้สกอร์สวยๆไปที่ 6,911 หน่วย ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่แรงเอาเรื่องนะ ก็ยังแรงน้อยกว่า 1080 นะ แต่ว่ามันก็ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน มันต่างกันแค่memory type เท่านั้นเองนะครับ ถ้า1080 เนี่ย memory type มันจะเป็น GDDR5X แต่ว่าอันนี้จะเป็น GDDR5 ธรรมดา ก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวเราไปดู test เกมกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างครับไป โอเค เรามาอยู่เกม World of Tank นะ เกมแรกเลย แรงขนาดไหนก็ต้อง test นะ <laughs> ไม่ test ไม่ได้ อยู่กันมานานกับเกมนี้นะครับ กราฟิกเป็นสูงกว่าเหมือนเดิม Full HD Full Screen ปิด FreeSync เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ หลักๆ 1070 Ti ถ้ารีวิวหลังๆ เนี่ยผมจะนำเสนอในด้านของอุณหภูมิมากกว่านะเพราะว่าเกมใหม่ๆ มัน ไม่มีให้ test นะ <laughs> ถ้าพูดตรงๆ พยายามจะซื้อเกมใหม่ๆอยู่นะ เดี๋ยวรอ Steam Sale แล้วกัน มีคนเสนอมาว่าพี่ขอ เพิ่ม list เกมหนึ่งหน่อยดิ เป็นCyberpunk นะครับ2077 แต่ไม่ค่อยอยากเพิ่มเท่าไหร่อะใน Cyberpunk <laughs> เพราะว่ามันกินพื้นที่แล้วก็เป็นเกมที่ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าเอาเกมที่เราเล่นกันประจำนี่แหละนะรีวิว ส่วนมากก็จะเป็น Minecraft แหละหนีไม่พ้นนะ 71 องศากับ 190 เฟรม เฟรมนี่มันจะใกล้เคียงกับเจ้า อะไรวะ RX 5700 มั้ง แต่ World of Tank นี่ค่ายเขียวมันได้เฟรมเยอะกว่าค่ายแดงอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องปกตินะ คือหลายคนก็จะบอกเอ้ยพี่ตัวนี้มันแรงเท่าตัวไหนตัวนั้นมันแรงเท่าตัวไหนนะ ก็ ส่วนมากก็จะดูที่สกอร์ 3D Mark จะดีกว่านะ เพราะว่า ถ้าดูเป็นเกมเกมไปบางทีเกมนี้ค่ายแดงได้ดีกว่าบางทีเกมนั้นค่ายเขียวได้ดีกว่านะ มันเปรียบเทียบไม่ได้ มันก็เลยเป็นว่าประมาณนะเฉือนเฉือนเฉือนกัน 5600 XT ก็จะอยู่ประมาณ 1070 Ti นี่แหละ ประมาณนี้ 1070 1070 Ti นะ170 กว่าเฟรม 77 องศานะครับรอบพัดลมทำงานอยู่ 60% แต่ว่าความเร็วอยู่ที่แค่ 1,400 รอบเท่านั้นเองนะครับ เสียงเงียบมาก ถ้าพัดลมทำงานได้เยอะกว่านี้ก็จะอุณหภูมิเย็นกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมว่าเงียบๆนี่แหละดีแล้ว 78 องศานะ ถ้าอยากให้เย็นก็ลองปรับ รอบพัดลมให้มันสูงขึ้น ให้ได้สัก 2,000 รอบเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับ เพราะว่า ASUS เขาทำพัดลมมาดีอยู่แล้วไม่ดังอยู่แล้วถ้าเราปรับไปสัก 2,000 รอบนะ แต่ด้วยความ น่าจะเป็น setting จาก Cerberus เองมั้งที่ว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ 1,500 รอบเนี่ย ปกติแล้วถ้า 60%อีก หลายยี่ห้อมันจะอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ 2,000 1,800 ประมาณเนี้ย นี่ก็ถือว่าเย็นได้เรื่องอยู่ 79 องศานะครับ กินพลังงานไป 170 วัตต์นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไป test เกมต่อไปกันเลยนะ อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ เดี๋ยวดู setting กันเลยว่าผมใช้ shader อะไรนะ Video setting shader เป็น Zeus นะครับ ก็ถือว่า <laughs> ได้เฟรมกำลังดี ดีไหมก็ไม่ดีอ่ะ อ๋อ ว่าอยู่ทำไมเฟรมมันร่วงนะ มึงปรับ render สัก29เลยเหรอพี่ โหดมาก เอาสัก 12 แล้วก็อันนี้ smooth สัก 10 แล้วกัน ไม่ดิ14 14 14 นี่กำลังดีนะครับ ปกติผม setting ไว้ประมาณนี้ อ่ะ มา ก็ได้อยู่ประมาณ 60-80 เฟรมนะครับ มีแบบว่ากระตุกร่วงๆ นิดๆ ยุกยุกยุกยิกยิกนิดหน่อยนะ ก็ถือว่าเล่นได้นะ อาจจะแบบมีเฟรมร่วงอยู่บ้าง เป็นปกตินะครับ แต่ผมไม่เข้าใจพฤติกรรมแซลมอนเนี่ย <laughs> มันอาจจะเป็นสัตว์ที่ถ้าโลกในความเป็นจริงมันชอบว่ายทวนน้ำอ่ะนะ ชอบว่ายทวนน้ำแบบว่ามาวางไข่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ทวนน้ำไง มึงแค่เอามาเกยอยู่ตรงเนี้ย ตรงขั้นบันไดกูเนี่ย เพื่อ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ได้อยู่ประมาณ180 เอ้ย100แล้วก็80เฟรมประมาณนี้ ก็ถือว่าเล่นได้สบายอยู่ ถ้าอยากได้เฟรมเยอะกว่านี้ก็ลองปรับ render ให้มันน้อยลงนะครับ แต่สำหรับผมเล่นเนี่ยประมาณ10 14กำลังดี แล้วก็ smooth render เป็น 10บล็อก พอแล้วนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะ 70 กว่าเฟรม 50 เฟรมอยู่บ้างนะครับ ถ้าเราแบบว่าเคลื่อนย้ายผ่าน map เร็วๆหน่อยนะ ก็จะมีอาการเฟรมร่วงให้เห็นนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ผมว่า Minecraft นี่เล่นได้ แต่ถ้าเป็น BSL น่าจะดีกว่านี้นะ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนตัวผมชอบซูทจริงๆนะครับ แสงสีอะไรเนี่ยมันดูแบบว่าสวยงาม และแบบน้ำนี่คือแบบ the best เลย ประมาณนี้ประมาณนี้ ถือว่าเล่นได้สบายนะครับ เดี๋ยวเราไป test เกมต่อไปกันเลยไป เราก็อยู่กับเกม Borderlands ภาค 3 นะ เดี๋ยวเรามาดู option กับ setting กันเลยว่า setting อะไรกันบ้างนะ เป็น Full HD Full Screen ปิด FreeSync เหมือนเดิม แล้วก็ปรับ preset เป็น High นะครับ อันนี้ทาง Driver การ์ดจอ Nvidia เขาปรับมาให้นะครับ ก็น่าจะเป็น setting ที่ลงตัว เดี๋ยวเรา start benchmark กันเลยว่าได้เฟรมยังไงกันบ้างนะไป อยู่ที่ฉากแรกนะครับ 70 องศากับ 80 เฟรม 70 เฟรม ก็ถือว่าเล่นได้นะ กับ preset High นะ ภาพก็ไม่ได้คิวเลยไม่ได้คิวลีคิวลีทุยไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่ 72 องศา กับ boost clock อยู่ที่ 1,835 เมกะเฮิรตซ์นะครับพัดลมก็เหมือนเดิมทำงาน 55%ไปเรื่อยๆ 1,300 รอบ ถือว่าทำพัดลมมาดีนะ ผมว่า BIOS เขาเซตมาดีอะแบบว่ามันเงียบมันเงียบ มันอยู่ในเขาเรียกอะไร มันอยู่ในรอบพัดลมที่ผมว่าพอเหมาะนะครับ อุณหภูมิอาจจะสำหรับบางคนอาจจะดูสูงนะ แต่สำหรับผมว่ามันปกติปกติไม่ได้แย่อะไรนะ ไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าอยากให้เย็นก็ลองปรับรอบพัดลมให้สูงกว่านี้นะครับ ก็จะดีกว่านี้ ตอนนี้ก็60-70 เฟรมนะ ชิวๆ ถือว่าได้เฟรมออกมาดีนะครับกับ preset High เดี๋ยวเรามาดูฉากระเบิดกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็ยังอยู่ที่60กว่า ร่วงนิดๆหน่อยๆนะครับ พอได้พอได้ มาถึงฉากยิงกันตูมตาม 78 เฟรมนะ 83 เฟรม 87 เฟรม 85 เฟรมโดยประมาณ ก็ถือว่า แรงเอาเรื่องอยู่แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ ราคาตอนนี้ก็ถือว่าย่อมเยานะ ไม่ได้แพงอะไรมากนะ สำหรับผมว่าเป็นการ์ดระดับกลางที่ดีตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดู test เกมต่อไปกันเลย อ่ะ เรามาอยู่เกม Dying Light ภาคหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดู option กันเลยว่า setting อะไรกันบ้าง วิดีโอ Full HD Full Screen ปิด FreeSync นะ แล้วก็เปิดสูงที่สุดนะครับ setting เหมือนเดิม เกมนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ support กับ Nvidia นะ ก็ Nvidia จะได้เฟรมได้ดีกว่า การ์ดแดงนั่นเองนะครับ ก็ได้ 90 90 กว่าเฟรม 180 เฟรมนะ ก็ถือว่าเล่นได้สบายนะ เป็นการ์ดถ้าใครแบบว่าประกอบคอมแรกๆ ก็ลองมองหาดูนะ ผมว่ามันยังเล่นเกมในระดับ Full HD ได้สบายนะ หลายๆเกมนะ ถึงสมัยนี้มันอาจจะแบบบางคนเอ้ยพี่มันเก่าแล้วเอาไปซื้อการ์ดตัวใหม่ดีกว่า แต่ว่า budget บางคนเขาไม่ถึงไงผมอันนั้น ไอในจุดที่ว่าตัวใหม่ดีกว่าเนี่ย ผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจเพราะว่า ตัวใหม่มันก็ต้องดีกว่ามันจะแย่กว่าได้ยังไงวะ แต่ว่าใครจะไปมี budget ประกอบคอมขนาดนั้นทุกคนนะ มันก็ไม่ขนาดนั้นไม่งั้นมันจะมีมือสองไว้ทำไมเนาะ ก็100กว่าเฟรมนะ ชิวๆ เอาดิหัวหลุด หัวหลุดลูกพี่ ไอ้ถีบ ยังไม่เข็ดเลยแหมอยากจะลุกมาตีเลยนี่แน่นี่แน่ ปล่อยให้ตีเลยครับ เปิดโปร <laughs> 100กว่าเฟรมนะ สบายๆนะกับเกมนี้ อ๋อ กัดหูกูละเจ้กัดหูกูละเจ้ นี่เน้นหัวครับเน้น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 ตัวขาครึ่ง ก็ถือว่าเป็นเกมที่เป็นการที่เล่น สบายหลายเกมนะครับ เกมใหม่ๆผมไม่แน่ใจนะ ต้องขออภัยที่ไม่มี test ให้ดูนะครับ ก็จะพยายามซื้อมาไว้ test เยอะๆกว่านี้นะ แต่ว่า Cyberpunk นี่ผมคิดว่า ลองไปดูเขาเรียกอะไรนะ ลองไปดู ต่างประเทศเขา test ดูนะครับ คือ ไอ้การ์ดจอเนี่ย ต่างประเทศเขา test เยอะมากนะครับ มันมีหลายช่องที่แบบ test โอ้โห20กว่าเกม30เกมอะไรเงี้ยก็ลองไปดูนะฮะ ผมแค่เขาเรียกอะไร test ให้ดูว่าเป็นยังไงนะ ยังพอเล่นได้ไหม ถามว่าเกมที่ผม test นี่กินสเปคไหมก็ถือว่ากินระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้สุดขนาดนั้นนะ ไม่ได้มี ray tracing ไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวมีแผนจะโหลด GTA Battlefield 5 กลับมานะเพราะว่าไม่มีเกม test แล้ว ตัวที่เป็น Ray Tracing นะ ช่วงนี้ก็เริ่มมีการ Ray Tracing มาบ่อยๆแล้ว ก็ถือว่าเล่นได้สบายนะเกมนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไป test เกมสุดท้ายกันเลยไป เอาละก็มาอยู่กับเกมสุดท้ายก็คือ Forza Horizon 4 เดี๋ยวเรามาดู setting กันเลยว่า setting อะไรกันบ้างนะครับวิดีโอ Full HD Full Screen ปิด FreeSync เหมือนเดิมแล้วก็เปิดโคตรพ่อโคตรแม่ Ultra นะครับ คือ 1070 Ti มันสบายอยู่แล้ว ไม่ต้องไปเปิด high ไม่ต้องไปปรับลงหรอกนะ อ้าว รู้สึกว่าฤดูมันเปลี่ยนอีกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก่อนหน้านี้ยังเป็นฤดูหิมะอยู่เลยเอ้ยหิมะนะครับ ปึ๊บปึ๊บเอ้ย ก็ได้เฟรมดีอยู่แล้วนะ เดี๋ยว Horizon ภาค 5 เดี๋ยวจะพยายามหาเงินมาถอยนะ ใครอยากให้ผมได้เกมใหม่ๆ test ก็กรุณากดติดตามกด Subscribe ช่องด้วยนะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์จะดีมากเป็นกำลังใจต่อช่องนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ อยากได้รายได้จาก YouTube อยู่บ้างนะ หรือใครจะสนับสนุนซื้อให้ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะ ก็จะดีมาก จะได้แบบว่ามีเกมให้ดูหลายๆเกมนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ในวงการรีวิวการ์ดจอได้นานแค่ไหนนะ แต่ก็ทำเรื่อยๆ เพราะว่าเป็นคนที่สนใจนะ สนใจชอบการ์ดจอจริงๆ เป็นอุปกรณ์ที่ผมแบบว่าผมมองว่ามันเปลี่ยนได้ง่ายแล้วมันเปลี่ยนได้เรื่อยนะครับ แล้วก็บางคนส่วนใหญ่ก็ ยังไงอ่ะ อาจจะเป็นมองเป็นอุปกรณ์ตกแต่งในคอมด้วยนะครับ เหมือนผมเนี่ย ผมจะซื้อการ์ดจอผมไม่ได้มองความแรงอะไรขนาดนั้นนะ ไม่ได้มองความใหม่แบบต้องใหม่ต้องมีเทคโนโลยีรีทูทง ray tracing ที่อะไรไม่ได้ดูนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาก็เนี่ยเล่นอยู่ไม่กี่เกม ขอแค่ว่ามึงเล่น Minecraft ชุดได้ก็พอแล้วนะ แล้วแบบว่ายังไงล่ะ ขอแค่หน้าตาแบบแม่งโดนใจอันนี้แหละ อยากลองอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าง gen เก่าๆนี่ก็ชอบนะ หลาย gen อยากซื้อมาสะสมไว้อยู่นะครับ แบบว่ามีเงินก็ อยากสะสมไว้อ่ะ ไว้ตั้งโชว์มันสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นโมเดลนะฮะ ไอ้การ์ดจอเนี่ย ผมไม่ได้มองว่ามันเอาไว้เล่นเกมแรงอะไร ไม่ได้มองนะ ส่วนมากผมคอมพิวเตอร์ผมก็เป็นหนึ่งในเฟอร์นิเจอร์ <laughs> ไม่ได้มาทำไม่ได้เล่นเกมอะไรขนาดนั้นนะ ผมเห็นหลายคนหลายช่องนะ ชอบประกอบคอมแบบโอ้โหเคสใหญ่โตมโหฬารแต่บอร์ดแบบว่าบอร์ดเป็นบอร์ด M อย่างเงี้ยบอร์ด M ATX บอร์ดเล็กๆมันดูแบบแหว่งแหว่งดูไม่ค่อยเต็มนะ ถ้าใครสังเกตผมประกอบคอมตั้งแต่สมัย รีวิวการ์ดจอแรกๆนะ ผมจะประกอบแบบว่าให้มันดูเต็มไว้ก่อน ไม่สนใจอะว่า เคสต้องใหญ่ต้องดูมโหฬารนะไม่ขอแค่แบบว่ามองแล้วมันดูเต็มนะ มันจะได้ดูแบบแม่งคอมมึงแรงว่ะอะไรประมาณนี้ เวลาใส่แรมผมก็ถ้าจะเอา 16 กิกผมก็จะเอา4 กิก 4 ตัวไปเลยอะไรอย่างนี้ ไม่ได้กะอัพนะ <laughs> ถ้าจะอัพก็คือแบบว่า อัพก็คือ อัพทั้งแผงอ่ะ ขายทั้งแผง อัพทั้งแผงอะไรประมาณนี้นะ ก็เล่นได้สบายเหมือนเดิมตามสไตล์ 1070 Ti นะ ถือว่าแรงเอาเรื่อง เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ
เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างกับเจ้า ASUS CERBERUS GTX 1070 Ti นะก็เอาตัวๆก็ดีกว่า Duo นะ เพราะว่า Duo มีพัดลมแค่9เซนติเมตรแต่ว่าอันเนี้ยพัดลม 10เซนติเมตรแล้วก็ heatsink เนี่ยแตกต่างกัน Duo แตกต่างกับ Duo โดยสิ้นเชิงนะ เพราะว่า Duo มันมี heat pipe แค่ 2 เส้นนะ แต่ว่าตัวเนี้ยมี heat pipe ถึงเนี่ย 1 2 3 4 5 6 6 เส้นด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ สวยใหญ่แล้วก็แบบงานประกอบมันดีอ่ะถึงมันจะเป็นเสาเนี่ยเห็นไหมถึงมันจะเป็นเสายึดกรอบ แต่ว่าข้างในก็ทำตามสไตล์ ASUS นะก็คือจะมีแกนโลหะอยู่ข้างในนะก็เลยทำให้ตัวนี้มีงานประกอบค่อนข้างดีนะ heatsink ก็ดีพัดลมก็ใหญ่ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบ RGB นะ ผมคิดว่าน่าจะชอบตัวนี้เพราะดีไซน์มันก็สวยอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องมี RGB ก็ได้นะ แล้วก็ต่อไฟแค่8 pin 1หัวเท่านั้นเองนะ550 วัตต์ เอาอยู่สบายๆไม่ต้องคิดมากนะครับ GTX 1070 Ti นะ แล้วก็ยังเล่นเกมสมัยนี้ได้ ถือว่าโอเคอยู่นะ สบายอยู่แต่ว่าอาจจะมีข้อเสียก็คือมันไม่มีตัวระบายความร้อนให้กับเม็ดแรมนะครับคือไม่ได้มี thermal pad แปะมาให้ แล้วก็ไม่มีเพจระบายความร้อนให้กับเม็ดแรมด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้งานเล่นเกมทั่วไปนะ เพราะว่าเพียงแค่พัดลมเนี่ยมันเป่าผ่านมันก็ระบายความร้อนให้ได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากคุณจะเอาไป OC เอาไปแบบว่าโอ้โหใช้งานมาราธอนขุด บิตคอยต่อเนี่ยก็เละนะเละแน่นอน <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากกับเจ้า 1070 Ti จาก Cerberus นะครับ บ๊ายบาย ไป